สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:30แล้วนะคะหมิวนะคะกำลังจะ เดินไปทำงานเนาะ บรรยากาศ โอ้ย <laughs> ขี้เกียจมากเลยนะคะวันนี้เลิก 2 ทุ่มนะจ๊ะ นี่ เราต้องเดิน ไปนะคะบางคนว่าเฮ้ยทำไมไม่ ขี่จักรยานนะคะหมิวไม่มีจักรยานนะคะเพื่อนๆก็ไม่รู้จะขี่ไปไหนเนาะ เพราะว่าปกติแล้วก็ใช้ รถยนต์อะไรเงี้ยนะคะ ไปค่ะเดินไปทำงานเท่า วันนี้อากาศหนาวนะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนช่วงนี้
So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the
นี่นะคะเพื่อนๆค่ะก็จะมีพวกขนม นมขบเคี้ยวอะไรเงี้ยเนาะเอาไปกินตอนช่วงเวลาว่างนะคะ หนาว <laughs> ลืมเอาถุงมือมา <laughs> คือในแต่ละวันนะคะว่าหมิวทำอะไรบ้างเนาะตอนเช้าไปนะสมมติว่าไปตอนช่วงกะเช้าเนาะ ก็จะไปปลุกเขานะคะตอน 7 โมงกว่าอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยเธอตื่นนะไปแปรงฟันแล้วก็ไปล้างหน้าอะไรเงี้ยนะคะไปเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ เปลี่ยนชุดให้เขานะคะชุดจากชุดนอนนะคะใส่ชุดปกติ ธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ย พอเสร็จแล้ว ก็ไปกินข้าวเช้า สมมติถ้าวันไหนนะคะมี อาบน้ำ แล้วก็จะอาบน้ำให้เลยตอนเช้านะคะ ถามเขาว่าเนี่ยเธออยากอาบน้ำตอนไหน <laughs> หนาว เธออยากอาบน้ำตอนไหนอาบน้ำหลังกินข้าวไหมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ถามเขานะคะเขาก็จะบอกเนาะ แต่ส่วนมากก็จะอาบตอนเช้าเลยอะ บางวันก็อาบ2คนบางวันก็อาบ3คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาทิตย์หนึ่งนะคะก็จะมีอาบน้ำอาทิตย์ละครั้งอะ3 วันอาบครั้งหนึ่ง4 วันอาบครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะแล้วแต่เนาะเขาก็จะแบ่งเวรกันนะคะว่า เราทำอะไรบ้าง มือแข็งมากเลย <laughs> เดินไปคุยไปนะคะเกือบถึงแล้ว บรรยากาศดีมาก แต่อากาศเย็นนิดนึงนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเนาะ เปลี่ยนเตียงเปลี่ยน อะไรเงี้ยแล้วก็เอาเสื้อผ้าของเขานะคะที่ใส่แล้วเอาไปซักแค่นี้นะคะ จะมีเสิร์ฟอาหาร ต่างๆนานา เก็บจานอะไรประมาณนี้แหละ
Days too. And I know Love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know.
อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะเราต้องสังเกตเล็บด้วยนะ เล็บนะคะว่าเล็บเขายาวไหมถ้าเล็บยาวนะคะเราก็ตัดเล็บให้อะไรเงี้ย สระผมอะไรเงี้ยเราต้องคือทำความสะอาดเวลาอาบน้ำใช่ไหมเราต้องแบบ สระผมก่อนนะคะจากหัวนะคะลงเท้าเนาะ จะทำแบบนี้นะคะ พออาบน้ำเสร็จแล้วทำอะไรบ้างก็ทาครีมให้เขานะคะเฮ้ย ลิปติด ลิปสติกติดฟัน <laughs> เพิ่งเห็น <laughs> ไปค่ะเพื่อนค่ะ หนาวมากเลย มันเย็นอะ อีกประมาณ3 อาทิตย์นะคะก็ฝึกงานจบแล้วนะคะ ก็หลังปีใหม่นู่นถึงได้เปิดเรียนปิดเรียนประมาณ2 อาทิตย์ พักผ่อนอยู่บ้านนะ
Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon.
นี่ไงถึงแล้วนะคะ นู่นข้างหน้านะคะเป็นบ้าน ไอ้ตรงที่หมิวอยู่นะคะมีลูกค้าประมาณ21คน21คนนะจ๊ะ ก็ถือว่าเยอะนะคะเหนื่อยนะ บางคนคิดว่าเฮ้ยมันน้อยแต่ที่จริงไม่น้อยเลย เดี๋ยวมันก็จะไป โทรหา โฮยตายะโฮยตายะคือพวกพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะให้เขามาเปิดประตูให้ แล้วมิวก็จะไปเปลี่ยนชุดพอเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะมิวก็ มานั่งฟังว่าเนี่ย ตอนกลางคืนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างกับลูกค้า แล้วก็จะเล่าสู่กันฟังนะว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยในแต่ละคนเนาะ เสร็จแล้วก็จะไปเสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟกาแฟมีบ่าย 2นี่นะคะถึงแล้วเดี๋ยว ขอเข้าไปในที่ทำงานก่อนนะคะ
But I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too.
ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเปิด แฟลชนะเนี่ยมืดมากเลย อันนี้ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะมิวเลิกที่จริงเลิก 2 ทุ่มแต่มันไม่มีอะไรทำแล้วนะ ก็เลย เขาให้กลับก่อนนะคะ พรุ่งนี้ก็เข้ากะเที่ยง นี่มืดมากไม่มีไฟเลยอะ หมอกเต็มเลย นี่นะคะ เดินกลับบ้าน หนาวหนาวฝนตกด้วยนะ ดูให้ดูสภาพมิวนะ <laughs> มืดมากเลย ไม่เห็นอะไรเลยนะคะตอนนี้ ถ้าที่ไทยเนาะมืดขนาดเนี้ยต้องเดินระวังนะคะ แต่ที่ฟินแลนด์หมิวไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นี่อันนี้ตรงนี้ก็เป็น โรงเรียนนะคะ โรงเรียน เรียนเด็กก่อนเกณฑ์อะ หนาว อยู่เมืองนอก เดินมาฝึกงาน มีห้อยมิกะนะคะไปห้างนะคะไปซื้ออาหารนะคะวันนี้ นี่ พรุ่งนี้หัวหน้างานหมิวนะคะเขาเข้ากะเช้าหมิวเข้ากะเที่ยง เฮ้ยไฟมันปิดเองเลย มืดมาก เฮ้ย ระเงียครั้งนะแม่เอาบองประโอน ช่วงนี้มันก็จะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมหมอกลง หมอกลงหมอกลง ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะมิกะ รมปลาแซลมอน ดูสภาพหลังบ้านตอนนี้นะคะ <laughs> รกมาก <laughs> เพิ่งออกกำลังกายเสร็จใช่ไหม
Joo, se
ฮะ
เสร็จแล้ว ออกกำลังกาย
<laughs> ฮะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย
<laughs> ออกกำลังกาย
Joo, kai.
ประมาณกลาม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่ มิกาเสียแล้ว
Joo, tosi
นี่นะคะรมควันปลาแซลมอน รมควันปลาแซลมอน ดูควันนะคะ เห็นไหม เอเวียลาไว
Ei kun äsken just laittaa
อ่า
3 minuuttia.
เพื่อนๆคะมิกะนะคะไปได้นี่เลยปลาแซลมอนมานะจ๊ะ ถูกมาก นี่นะคะอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ5ยูโร63เซนต์นะก็เงินไทยก็ประมาณ100กว่าบาทอะไรเงี้ย เกือบ200 บาทนั่นแหละ นี่นะคะ อันนี้3ยูโร75 3ยูโร คือ1สไลด์นะคะ ห้าละป่าไป ดูอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่าข้างในจะสวยไหมนะคะอบไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งชิ้นใหญ่เนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ คืออันนี้นะคะก็จะเอาแช่ช่องฟิตไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าใครอยาก มิกาบอกว่าไม่ต้องเอากระดาษออกนะคะเนี่ย คือใส่แช่ลงไปเลยเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดู ว่ามิจะกิน ไม่มีวาซาบิอ่ะลืมให้มิกะซื้อวาซาบิ เยอะเลย เห็นไหม อันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นปลาแซลมอนนะคะ ที่มาจาก ฟินแลนด์เนาะ มันจะไม่ค่อยมีมันนะคะ เห็นไหม มันจะเป็นสีแบบสดๆแบบนี้เลย เห็นไหมเนี่ย ปลาแซลมอนสดๆนะคะ กลืนน้ำลาย <laughs> มิกะเขาจะไม่ค่อยกินดิบอะไรเงี้ยเนาะ แต่มิวอะชอบกินนะคะ เห็นไหม ปลาแซลมอนสดๆ ได้มาประมาณ 5 ชิ้นนะคะ มิวนะคะ ให้ซื้ออันนี้ให้มิวนะคะ นี่เห็นไหม Lihamakaronilaatikko นะคะ เนี่ย มิวก็จะกิน กินว่าจะเอาไปที่ทำงานดีนะ หรือว่าจะกินตอนเช้า อันนี้สดๆเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะมิวจะกินเนาะ เนี่ย นี่ อันนี้เป็นอาหารมิกะนะคะ มักกะโรนีลาติโกนะคะ อาหารฟินเนาะ นี่นะจ๊ะ ก็เอาเข้าไมโครเวฟ มิวก็หุงข้าวนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ กินคู่กับ รมปลาแซลมอนนะคะ ตอนนี้กำลังมาจ้า เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ แทนแทนแทน นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ หอมมาก นี่ ปลาแซลมอน นี่นะคะ มิวก็จะกินคู่กับข้าวเนาะ แล้วก็น้ำปลาร้านะจ๊ะ นี่แม่สำรวน น้ำพริกปลาร้าแม่สำรวนนะคะ นี่เบอร์โทรนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากลองเอาไปชิมก็ ติดต่อได้เลย นี่ ว้าว นี่นะคะเพื่อนๆคะต้องกินคู่กับซอสมะเขือเทศเนาะ เขาทำหลายอย่างมากเลยนะ ใครอยู่ฟินแลนด์ก็จะรู้นะนี่ ในความคิดของมิวนะคะมิวว่าอร่อยนะ แต่บางคนอาจจะกินไปเหมือนเฮ้ยมันเหมือนแบบจืดๆนะคะแต่ อร่อย นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ อาหารของมิวนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวนะคะ นี่แล้วก็ รมปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ น้ำพริกนะคะ แค่นี้นะคะ มื้อเย็นนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะ